สำหรับวันนี้ การปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นพวกท่านทั้งหลายเคยปฏิบัติมาแล้ว เท่าที่สังเกตทุกท่านคือว่าปฏิบัติมาพอสมควรแล้ว เว้นไว้แต่บางท่าน ในชีวิตนี้ยังไม่ได้เคยประพฤติปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติรุ่นก่อนก็ถือว่าให้โอกาส ให้เกียรติผู้ที่มาทีหลัง สำหรับการปฏิบัติพระกรรมฐานนั้น เราท่านทั้งหลายเข้าใจอยู่แล้วว่า ท่านปฏิบัติตามแนวทางของสติปัฏฐานสี่ ท่านทั้งหลายก็รู้มาแล้ว เพราะว่าแนวทางของการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นโดยพิสดารนั้นหลายสิ่งหลายประการ ถ้าคิดเป็นสำนักสำนักแล้วก็มีอยู่ เกือบยี่สิบสำนัก การปฏิบัติหรือกุศโลบายของผู้ปฏิบัติผู้เป็นครูบาอาจารย์นั้นไม่เหมือนกัน แต่ผลที่ต้องการเหมือนกันหมดคือต้องการให้ทุกคน พ้นทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพาน แม้จะใช้คำบริกรรมอย่างไรอย่างไรก็แล้วแต่ จุดหมายปลายทางเหมือนกันหมด แต่จะช้าหรือเร็ว ก็แล้วแต่ปฏิปทาหรือบุญวาสนาบารมีที่เราได้สั่งสมบารมมา คือการ Bhavana นะ ถ้าว่าเรา รู้และเข้าใจแล้ว เราจะ Bhavana ว่าอยากตายเนาะอยากตายเนาะแต่เราไม่อยากตายนะ แต่ใช้คำว่าอยากตายเนาะอยากตายเนาะอยากตายเนาะ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้สมาธิได้ฌาน ผลสุดท้ายสติปัญญาแก่กล้าก็สามารถที่จะได้ถึงมรรคถึงผลเหมือนกัน หรือว่าสมมติว่าเรานั่งอยู่บน สาดบนเสื่อนี้ หรือเสื่อละมันนี้ เรามองดูเห็นเนาะเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอเพ่งอยู่ เพ่งไปเพ่งไปก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยในสมาธิได้ฌานเหมือนกัน หลวงพ่อได้ทดลองดูบางคนก็ได้สมาธิได้ฌานถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือว่า เราจะใช้คำ Bhavana ว่าสัมมาระหังปฏิอิติปิโสภควา พองหนอยบหนอ หรือ จะใช้คำว่าอะไรก็ตาม ผลการเรียกการบริกรรมการ Bhavana นั้นมันแตกต่างกันอยู่ ทั้งนี้ก็แล้วแต่กุศโลบายของผู้เป็นครูบาอาจารย์ แต่เมื่อ สรุปแนวทางของการปฏิบัติทุกคนทุกท่าน ต้องการผลของการปฏิบัติเหมือนกัน คือต้องการอยากจะพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน สำหรับพวกเราทั้งหลายที่จะใช้คำ Bhavana อยู่ในขณะนี้ส่วนมากเราใช้สติปัฏฐานสี่ คือ กายเวทนาจิตธรรม เพราะอะไรจึงใช้สติปัฏฐานสี่ เพราะว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ประการนี้เป็นธรรมะที่ครอบจักรวาล เป็นธรรมะหรือเป็นบทปฏิบัติรวมยอด ผู้ใดจะพฤติปฏิบัติอย่างไรก็ตาม เป็นสิบสำนักเป็นร้อยสำนักก็ตาม แต่เมื่อรวมรวมลงไปแล้วมันมารวมอยู่จุดเดียวกันคือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่นั้นเราก็รู้ว่ากายเวทนาจิตธรรม สมมติว่าเรากำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอก็ดี เห็นหนอ ได้ยินหนอ กลิ่นหนอ รสหนอถูกหนอ ก็ถือว่าเป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรม หมายความว่าสิ่งใดที่เราสามารถสัมผัสด้วยประสาททั้งห้า สิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นรูปธรรม สิ่งใดที่ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วย ประสาททั้งห้า ท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ว่าอะไร มันสัมผัส ด้วยสัมผัสทั้งห้าไม่ได้ ก็คือใจของเรา คือใจเนี่ยเป็นนามธรรม สรุปแล้วว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานนี้เราเอารูป เอานามเป็นอารมณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้เมื่อย่อลงไปแล้ว ก็มีแต่รูปแต่นามเท่านั้น เป็นว่าอาการขวาย่างซ้ายย่าง ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกสัมผัสเย็นร้อนรองแข็งก็ถือว่าเป็นรูปธรรม สำหรับใจที่รู้ ก็ถือว่าเป็นนามธรรม ตกลงก็เป็นอันว่า สติปัฏฐานทั้งสี่นี้เมื่อรวมแล้วก็ได้แก่รูปธรรมกับนามธรรมเท่านั้น หากว่าจะขยายออกไปมากกว่านี้ เราก็คงเข้าใจว่า รูปธรรมนั้นเรารู้แล้ว ว่ามันเป็นอะไร เวลาเราจะเดินพระกรรมฐานเจ็บหนอปวดหนอ สุขหนอเฉยหนอ มันเป็นรูปเป็นนามอยู่ในกันนั้น มันเจ็บก็ดีปวดก็ดีมันเฉยก็ดี ใครเป็นผู้เฉย ใจของเราเป็นผู้เฉย ใจมันก็ถือว่าเป็นนามธรรม หรือว่าเรากำหนดคิดหนอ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  ใครเป็นผู้คิดใจของเราเป็นผู้คิด เราก็กำหนดคิดหนอคิดหนอคิดหนอไป ก็ถือว่า เป็นนามธรรม สำหรับธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นกุศลอกุศลก็ดีเมื่อสรุปแล้วก็มีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีมันเป็นนามธรรม หากว่าเราปฏิบัติพระกรรมฐานอย่างนี้ สิ่งที่ได้ผลเร็วที่สุดก็คือ เราใช้จิตตานุปัสสนาคือคิดเนาะ คิดเนาะ คิดเนาะ ผู้ต้องการฌาน ต้องการสมาธิต้องการฌานนั้นจะได้ก่อนเพื่อน เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราควบคุมระบบ ของความคิดแล้ว เมื่อเราควบคุมนี้แล้ว ความคิดของเรามันจะน้อยลงไป มันน้อยลงไป ถ้าว่าเราคิดน้อยคิดน้อย คิดน้อยเนี่ยความคิดของเรามันจะหยุดลงไป เผื่อว่ามันจะคิดใหม่แล้วก็กำหนดใหม่ มันก็ค่อยหมดพลังไปเรื่อยหมดพลังไปด้วย ผลสุดท้ายก็ทำให้จิตใจของเราสงบเป็นสมาธิได้ หากว่าในขณะที่เจริญพระกรรมฐานนั้นมันคิดมากเกินไปมันคิดมาก เราก็พยายามกั้นลมหายใจให้ กั้นใจไว้ ประมาณสักสามสิบวินาที หรือสี่สิบวินาทีเราคอยปล่อยลงไปปล่อยลงไป หากว่ามันคิดอีกกั้นใจไว้อีกมันคิดอีกก็กั้นใจไว้อีกไม่ช้าไม่นานมันก็อ่อนกำลังทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิได้ หรือว่ายังไม่หาย เอาปานนี้มันยังไม่หาย เอาลงน้ำเลย ลงน้ำดำอยู่ในน้ำ Bhavana ไปเลยคนดำอยู่ในน้ำมันไม่คิดคิดไม่ได้ นี่วิธีที่จะทำลายความคิดของเรา มันอ่อนกำลังลงไปแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ เราได้สมาธิ การเจริญพระกรรมฐานทั้งสี่ประการนี้ ผลที่ได้ เมื่อสรุปลงแล้วก็ บางท่าน ที่สร้างสมบรมบารมีมา ในการให้ทานรักษาศีลไหว้พระทำวัดสวดมนต์เจริญเมตตา Bhavana ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ฌาน หรืออีกอย่างหนึ่งท่านทั้งหลายที่เจริญสมถะมาก่อน หรือตั้งแต่โน้นตั้งแต่หลายปีหลายชาติหลายกัปหลายกัน เราเจริญสมถะกรรมฐานมามากก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ฌาน ได้สมาธิได้ฌานก่อน แต่ถ้าผู้ใดเจริญวิปัสสนากรรมฐานมามากหรือตั้งแต่ก่อนโน้นตั้งแต่ปุเรกชาติโน้นได้เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาก่อน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ผลทางวิปัสสนา ทั้งทั้งที่ใช้คำบริกรรมเหมือนกัน เราบริกรรมเหมือนกันพองหนอยุบหนอขออย่างหนอซ้ายอย่างหนอเหมือนกันหมด แต่ผลที่ออกมานั้น ไม่เหมือนกัน แล้วแต่บุญวาสนาบารมีที่เราได้สร้างสมอารมณ์มา ถ้าผู้ใดเคยบำเพ็ญในทางสมถะมาก่อนก็ได้ฌาน ถ้าว่าเจริญวิปัสสนามาก่อนก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ในมรรคผล แล้วแต่บุญวาสนาบารมีที่เราได้สร้างสมอารมณ์มา ท่านทั้งหลายเมื่อกล่าวมาถึงนี้ท่านทั้งหลายอาจจะลังเลหรือสงสัย หลวงพ่อ สมัยนี้ยังมีผู้ได้ฌานอยู่หรือ หลวงพ่อในสมัยนี้ยังมีผู้ได้มรรคได้ผลอยู่หรือ ท่านทั้งหลายอาจจะคิดอย่างนี้ เพราะเท่าที่ไป สอนธรรมะหลายๆแห่ง กระแสต่อต้าน มีหลายหลายแห่งเหมือนกัน ส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นก่อน เห็นว่าสมัยนี้มรรคผลนิพพานไม่มี ผู้ได้ฌานไม่มี และก็รุ่นทุกวันนี้เขาก็คิดอย่างนี้ เขาคิดว่าสมัยนี้มรรคผลพระนิพพานไม่มีผู้ได้ฌานในสมาบัติไม่มี แต่เรื่องนี้ก็พอที่จะชี้ให้เห็นว่า นับตั้งแต่หลวงพ่อสอนกรรมฐานมา เอาจริงเอาจังมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสิบสี่ มาจนถึงบัดนี้ ผู้ที่มาปฏิบัติพระกรรมฐานผู้ที่ได้สมาธิได้ฌานนั้นมีเป็นจำนวนมาก เช่นปีนี้ที่ผ่านมา อยู่ที่บ้านนิเติง ก็มีผู้ทำสมาธิทำฌานได้ ถึงสามร้อยสิบสี่ คือเข้าได้ออกได้ตามอำนาจสมาธิของใครของมัน แล้วก็เอามาฝึกให้ทำสมาธิได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็สามสิบชั่วโมง ที่อยู่บ้านที่เติง นอกจากนี้ สำนักต่างๆหรือวัดต่างๆที่หลวงพ่อไปเทศไปสอน ก็รู้สึกว่ามีผู้ที่สามารถทำสมาธิได้มีจำนวนมาก ก็เป็นนั้นว่า ท่านทั้งหลาย เมื่อเราฟังมาถึงนี้ก็ถือว่าหมดปัญหาที่จะคัดค้าน ก็ผลปรากฏอยู่อย่างนี้ ถ้าผลปรากฏอย่างนี้อยู่แล้ว ท่านทั้งหลายอย่าคัดค้านก็ถือว่า เป็นบุญของท่านหรือเป็นบาปของท่าน ท่านจะรักษาทิฏฐิมานะนี้ไว้ตลอดชีวิต หรือภพหน้าชาติหน้าก็จะรักษามิจฉาทิฏฐิไปก็แล้วแต่ท่านทั้งหลาย แล้วแต่เจตนารมณ์ของท่าน ผู้ปฏิบัติธรรม แต่สำหรับวิปัสสนานั้นขออภัยหลายๆเราบอกกันไม่ได้ เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตน เพราะว่าผลของวิปัสสนานั้น หากว่าเราจะเอามาประกาศ มาโฆษณา ว่าฉันได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ฉันได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีแล้วนะโน่นคนโน้นเป็นพระอรหันต์แล้วโน่นคนนั้นเป็นโสดาบันแล้ว ผู้นั้นเป็นสกทาคามีแล้ว ถ้าเราฟังนี้มันก็หมั่นไส้ คนอื่นก็หมั่นไส้ เขาก็หาว่าเราอวดอุตริมนุสธรรม เหตุนั้นจึงเราพูดกันไม่ได้ในลักษณะดังนี้เหตุนั้นเราก็สังเกตเอา สังเกตเอากิริยาอาการต่างๆการไปการมาการพูดจาปาศัย สังเกตให้มันมากๆว่ากิเลสเขาปัญหาเขามีมากน้อยแค่ไหนเป็นไรเราก็สังเกตได้ หากว่าท่านทั้งหลาย พูดอย่างนี้ยังไม่สบายใจ หรือยังไม่ปักใจ หลวงพ่อจะขอโน้มนำเอาธรรมะ ที่กล่าวไว้ในคัมภีร์สุมังคลวิลาสนีอรรถกถาทีฆนิกายปาฏิกวะ ท่านกล่าวไว้ว่า